เรามากดกันดีกว่านะครับผมว่าเราจะได้คอสมาเรียนโรสสุดเบิ่มของเราหรือเปล่านะครับ ห้าใบนะครับผมกดใบแรกปั๊บ อือหือ ของดีว่ะ เด้งมานะครับผมจัดวิสาทของเรานะครับได้ balloon hat เรียกว่าหมวกตรงสายนะฮะ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะพาไปทำ quest กิจกรรมฮาโลวีนในเซิร์ฟเวอร์ Landverse กันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนในเซิร์ฟเวอร์ Landverse นะครับมันจะแยกออกเป็นสองส่วนนะผมก็คือ quest หลักกับ quest รายวันนะครับ quest หลักเนี่ยเมื่อเราทำหนึ่งครั้งเราจะได้ตัว Pumpkin Scroll นะครับผมซึ่งมันเป็น scroll อันเดียวที่ขายใน cash shop อันนี้เลยนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบอีเวนต์ก็คือถ้าเปิดของอะไรได้มาเนี่ยก็เป็นของแบบติด ไอ ดี นะครับผมแต่ว่ามันก็มีโอกาสลุ้น เอส เอส อาร์ พวกคอร์สมาเรโรสอะไรพวกนี้เหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็จะได้ตัวคุกกี้ bat นะครับเป็นคุกกี้ที่เอาไว้แลกของอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งของที่แลกได้เนี่ยก็แลกไข่สุ่มได้แลกไข่สัตว์เลี้ยงได้นะผมหรือจะแลกแมวกระดูกแบบนี้ก็ได้ที่เขาเอามาเดินตามเนี่ยนะฮะความสามารถของแมวกระดูกค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเนี่ยในการเริ่ม quest ให้ไปที่ Payon นะครับจาก Payon นะครับผมให้เดินออกไปทางด้านขวามือนะครับนี่ขวามือแล้วเดินขึ้นไปหน่อยนึงนะฮะ มันจะเป็น เอ็น พี ซี ที่เป็นผีอะนะครับนี่อ่ะถ้าเจอบันไดแสดงว่ามาถูกที่นะผมเดินออกขวาไปเลยนะฮะ นี่จะเจอ เอ็น พี ซี เฮเซลนะครับผม ก็กดคุยกับเขานะครับแล้วมันก็จะเด้งลูกศรไปนะครับผมไปที่อุนหรืออันนะน่าจะอ่านว่าอันดินะครับ อ่าก็คุยกับอันนะครับปึ๊บปึ๊บโอเคเมื่อคุยกับอันเสร็จนะครับผมอันก็จะให้ไปหาอีธานนะครับผมซึ่งอีธานเนี่ยมันอยู่ใน map ที่เป็น map พี วี พี นะครับ ก็อาจจะตึงๆหน่อยนะครับถ้าใครอยู่เซิร์ฟเฮราเนี่ยก็น่าจะเดือดๆนะครับผมแต่ว่าเราเซิร์ฟเฟย่านะครับผมอยู่กันอย่างสงบนะฮะอ่ะก็เดินออกมานะครับผมเดินออกขวาไปอยู่เดินช้านิดนึงไม่มีใบ เอ บี อะไรนะครับ กินกล้วยกินช็อกโกแลต กินไปนะ ช่วงนี้ mage ตัวนี้มันช็อตนะครับ อ่าเมื่อมาถึง map นี้ใช่ไหมครับแล้วก็เดินลงอีก map หนึ่งนะครับแล้วก็ออกขวาอีก map หนึ่งมันก็คือ map พี เค นั่นแหละที่เขาเอาไปขุดแร่กันนะครับ แร่ legend นะฮะแต่ว่าแถวนี้มันเถื่อนนะครับ <laughs> ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นะฮะ เดินเดินตามมาก่อนนะครับ นี่ครับออกขวาเดินลงนะครับผมแล้วก็ออกขวาอีกทีหนึ่งนะฮะ ดีหน่อยนะเขามีลูกศรให้นะครับผมวิ่งไม่นาน อ่าเลี้ยวขวาไปนะครับ นี่เลยเข้าไปเลยนะครับพอเข้ามาถึงนะครับผมก็เดินตรงออกมาด้านขวามือเลยนะครับตรงนี้นะครับผมคุณจะเจอกับอีธานนะผมคุยกับอีธานนะครับอีธานเขาบอกว่าให้คุณฆ่านะครับ นี่ Evil Spirit สิบตัวก็คือคล้ายๆ Whisper เนี่ยจริงๆตรงเนี้ยคือจบแล้วนะก็คือคุณกลับไป map ธรรมดาได้แล้วนะครับไม่ต้องอยู่ใน map พี เค ต่อนะครับผมมันเป็น quest ให้เราฆ่ามอนนะครับ อ่า Evil Spirit สิบตัวฟักทองนี้อีกสิบตัวนะครับผมแบบนี้นะฮะคุณก็ไล่ไปเลยครับผมปั๊บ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  เห็นไหม easy นะครับผมมอนมันเลือดสิบหน่วยตีเข้าทีละหนึ่งนะครับ แบบนี้นะผมแต่วิ่งเก่งวิ่งเก่งกันเหลือเกินมอนเนี่ยนะครับ เอ่อเพื่อความปลอดภัยก็แนะนำว่าไปเก็บที่ map ไม่มี พี เค นะมันมีทุก map มีทุก map ในเกมไอ้มอนตัวนี้เนี่ยนะครับดังนั้นเราเลื้อยกลับไปเก็บ map ธรรมดาดีกว่านะครับผม map นี้เสี่ยงตายเหลือเกินมันเป็น map พี เค นะครับหลังจากเราฆ่ามอน สองชนิดอย่างละสิบตัวแล้วนะครับก็กลับมาคุยกับอีธานนะครับผม อีธานเขาบอกว่าอ๋อโอเคกลับ Payon ได้เลยนะฮะเราก็ทำการกลับ Payon นะครับผมด้วยความเร็วแสงนะฮะ B-Wing มันแพงนะครับเซิร์ฟนี้ต้องใช้วิธีนี้แหละครับเร็วที่สุดแล้วนะฮะเมื่อกลับมาถึง Payon นะครับก็กลับมาคุยกับไอ้ตัวอันนะครับผมตัวอันนะครับผม อ่าคุยกับน้องอันนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าคุยกับน้องอันเสร็จก็กลับไปคุยกับผีฮาเซลนะครับผมโอเคเท่านี้เนี่ยก็คือจบ quest เปิดแล้วนะครับเราจะได้ตัว Pumpkin Scroll มาห้าอันนะครับผมแล้วก็ Cookie Bat นะครับผมที่เอาไว้แลกของหนึ่งร้อยอันนะครับผมซึ่งในการแลกของเนี่ยให้เรามาแลกที่นี้ครับผม Halloween Shop นะฮะ มันก็จะมีจำกัดบอกว่าเอ้ยเอ่อ ไอ ดี หนึ่งแลกไอ้ตัวคอร์สนี้ได้หนึ่งอันนะครับผมแลกตัวแมวกระดูกได้หนึ่งอันนะครับผมเอฟเฟกต์ของแมวกระดูกนะครับผมก็คือเจาะเกาะเวทกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งมันมีเวลาจำกัดอยู่นะก็คือถึงวันที่ห้าพฤศจิกาเท่านั้นนะครับผมก็ได้สักประมาณสองอาทิตย์นะฮะข้อดีของสัตว์เลี้ยงก็คือมันจะอยู่ตลอดไปไม่มีหิวไม่มีตายนะครับผมแล้วก็คุณสามารถใช้ตัวสี่สิบ Cookie Bat แลกตัวไข่สุ่มได้หนึ่งอันนะครับผมซึ่งเอาจริงแล้วดูน่าสนใจสุดนะผมว่าอันนี้ เนี่ยเพชร Spirit Guarantee Soul เนี่ยนะครับผมซึ่งมันจะได้เพชร rare แน่ๆนะผมสำหรับสายฟรีเนี่ยสัตว์เลี้ยงค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับดังนั้นผมแนะนำว่า เอ่อเก็บ Cookie Bat ไว้นะครับผมสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะแลกได้อยู่ที่ห้าร้อยคุกกี้นะครับผมต่อมาก็คือ Daily Quest นะผมซึ่ง Daily Quest เนี่ยจะทำได้วันละสี่ quest นะครับก็รับที่เฮเซลเลยนะครับ อย่างแรกก็คือฆ่า Whisper สิบตัวนะครับอ่ะก็รับมานะครับรับมาพร้อมกันหมดเลยได้นะ อย่างที่สองก็คือฆ่าตัวฟักทองครับผมฆ่าตัวแจ็คนะผมอย่างที่สามก็คือ เก็บ Spirit Candle ก็หาได้จากไอตัว Whisper นั่นแหละอันที่สี่ก็คือเก็บ Rotten Pumpkin นะครับผมก็หาได้จากตัวแจ็คเช่นกันนะครับผมจริงๆแล้วก็คือมันก็สั่งให้เราไปฆ่าแจ็คกับ Whisper อีกเพิ่มอีกอย่างละสิบตัวแล้วก็เก็บของที่มัน drop มานั่นแหละนะฮะซึ่งไอ้ของพวกนี้มันเป็นของเข้าตัวนะครับส่วนใหญ่เขาก็แบบรีบๆก็แลกเอาเป็นแมวกระดูกนะครับผมเพราะว่าได้เจาะ def นะครับ นี่เราก็จัดเลยครับผมปึ๊บ อ่ะนี่อย่างนี้นะผมค่ายวิสปิริตก็ได้ Spirit Candy นะครับ คือ quest ไม่มีอะไรนะก็ค่ายพวกนี้อย่างละสิบตัวเพิ่มแค่นั้นเองนะครับซึ่งแต่ละ quest เมื่อส่งเสร็จนะครับผมเราจะได้คุกกี้เพิ่มมานะครับผม quest ละยี่สิบอันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ตกว่าวันละแปดสิบนะครับผมถ้าคุณอยากได้ตัวไข่สุ่มสัตว์ rare นะครับผมคุณต้องทำห้าวันนะครับก็คือ สี่วันเนี่ยได้สี่ร้อยใช่ไหมครับผมแล้วก็บวกอีกหนึ่งร้อยที่ได้ตอน quest เปิดนะครับก็รวมกันเป็นห้าร้อยนะครับเราก็จะได้ตัวไข่สุ่มสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าสายฟรีแนะนำไข่สุ่มสัตว์เลี้ยงดีกว่านะครับหรือว่าถ้าใครอยากเสี่ยงดวงนะครับผมคุณจะไปแลกไข่กาชามาสุ่มเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าไข่กาชาพวกนี้ถ้าเปิดได้ของแบบ เอส เอส อาร์ หรือ เอส อาร์ อะไรพวกนี้มันขายไม่ได้นะ มันไปมิ้นขายของในตลาดกลางไม่ได้ครับผมมันต้องขายยก ไอ ดี นะครับอ่ะเมื่อเราฆ่ามอนครบแล้วก็เก็บของครบแล้วนะผมก็กลับมาคุยนะผมแล้วก็นี่ครับผมกดเลือก quest ก็ส่งเลยนะผมทุก quest เนี่ยเราจะได้ยี่สิบ cookie bat นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้มาแล้วครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะก็เก็บไปนะครับผมเนี่ยแนะนำว่านี่เลยครับผมไข่เล่นะครับผมของดีจริงนะครับแล้วก็ quest นี้นะครับผมมัน reset ตอนห้าทุ่มนะครับผม reset ตอนห้าทุ่มเลยนะฮะ โอเคก่อนจากกันนะครับผมเรามากดกันดีกว่านะครับผมว่าเราจะได้คอสมาเรียนโรสสุดเบิ่มของเราหรือเปล่านะครับ ห้าใบนะครับผมกดใบแรกปั๊บ อือหือ ของดีว่ะ เด้งมานะครับผมจัดวิสาทของเรานะครับได้ Balloon Hat เรียกว่าหมวกตรงสายนะฮะ เอ็ม แท็กเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบที่สองครับผม เป็นเอ่ออันนี้คือที่แปลงร่างเป็นกระดูกอะนะครับเฮ้ยทำไม ไอ ดี รองเรามันของดีจังครับ อันที่สามนะครับผมใบ B นะผมอันที่สี่นะผม เอช อี หนึ่งเล่มนะครับ เอช อี เดียวได้ไหมเนี่ยโยนไป ไอ ดี หลักได้ไหม เอาไม่ได้นะครับโหอีเวนต์ อันที่ห้านะครับผมใบเอจินะครับ โหได้อันนี้ก็ว้าวแล้วนะครับ ทุกสองบวก เอ็ม แท็กบวกหนึ่งเปอร์นะครับผมมันใช่นะครับมันใช่ แต่ว่ายังเลเวลไม่ถึงขุดแร่ได้นะครับ ใส่ไปตอนนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับผมแต่ว่าของดีนะครับผมอันนี้รู้สึกจะเป็น เอส อาร์ เลยนะหมวกบอลลูนเนี่ยนะครับอันนี้มันเป็นกระดูกขี่จักรยานนะครับผม สามารถแปลงร่างได้นะครับโอเคครับก็จะเห็นว่าการทำ quest ฮาโลวีนเนี่ยไม่ยากเลยนะครับผมง่ายมากๆนะครับเรียกได้ว่าใครว่างๆเนี่ยก็เข้ามาทำกันได้นะผมเอาจริงๆอย่าเรียกว่าว่างเลยทำเถอะครับคุ้มจริงนะครับผมเหมือนเปิดไข่กาชาฟรีอะนะครับผมคือถ้าใครไม่เอาไข่ rare อย่างเงี้ยคุณไป คุณไปแลกเป็นไข่กาชามาสุ่มเอาก็ได้นะครับผมแต่แนะนำว่าเก็บให้ครบไข่ rare ห้าร้อย cookie bat แล้วแลกดีกว่าคุ้มกว่านะครับเอาโอเคครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ